หลังจากที่ เอาหน่อนี้ออกไปแล้วนะต้นนี้ต้นแม่นะครับ ที่เอียงมานี้ ที่ถูกตัดผลผลิตออกไปแล้วนะครับ เอาอยู่ไหนละห้อยอย่างนี้นะครับ นี่คือ ลักษณะใบนะครับจะด่างอย่างนี้นะครับ เป็นริ้วสวยมากเลยนะครับ ตัวก้านก็เป็นริ้วนะครับ แต่อันนี้ให้ผลผลิตไปแล้วก็หมดสภาพแล้วเนาะ ความจริงจะสวยมากเลยนะครับ ผมจะฟันต้นนี้ออกด้วย เพราะว่า ให้ผลผลิตไปแล้วก็รอวัน ล้มนะครับ ก็จะเอาออกไปเลย ต้นนี้นะครับ ต้นนี้นะครับ เอาออกไปแล้ว ตอนแรกคิดว่าเขียวปีนะครับ แต่ว่า พอตัดมาแล้วนะครับ เขาก็ให้เชื้อด่างเลยนะ อันนี้ไม่ใช่ นี่ ต้นก่อนหน้านั้น อันนี้นะครับ ที่ตัดนะ เหมือนจะดูใบเขียวๆนะครับ แต่ก็ยังมี นี่นะครับร่องรอยความด่าง นี่นะครับ มันไม่ได้เขียวหมดนะครับ แค่ด่างไม่ชัดนะครับ นี่นะครับ นี่นะ นี่ นี่ อันนี้ตอนแรกๆที่ผมเอาไว้นะครับ อันนี้เป็นใบแรกๆที่โผล่มา เขาด่างอย่างเงี้ยครับ แต่พอโตขึ้นโตขึ้น <laughs> ด่างเริ่มน้อยลงน้อยลงครับ ผมก็นึกว่ามันเขียวครับ เดี๋ยวผมก็จะไปลุ้น เวลา ผ่าหน่อนะครับ ว่า ลูกด่างออกมาจะเป็นยังไงนะครับ สองต้นนี้ อ่ะไม่ใช่ต้นนี้กับต้นที่เอาออกไปนะครับ อันนี้ต้นแม่ที่ให้กล้วยให้ปีแล้วนะครับ ตัดทิ้งออกไปก่อน เดี๋ยวผมจะเอาต้นนี้ออกมาด้วย ครับ อันนี้ก็จะเป็น วัสดุที่ผมจะใช้บ่ม หน่อกล้วยที่ผ่ามาแล้วนะครับ ก็จะรองพื้นด้วย กาบมะพร้าวฝัก แล้วก็ วัสดุยอดฮิตอย่างนี้นะครับ แกลบดำ ใช้บ่มนะครับ นี่ความจริงก็จะทำ ความจริงต้องทำเป็นเขาเรียกอะไร กระบะนะครับ กระบะใหญ่ๆหน่อย แล้วก็ เอาแกลบดำใส่สุ่มไว้ บ่มหน่อกล้วยผ่านะครับ เพื่อให้เขา มีพื้นที่ที่ มีรากชอนชัยหรือว่าปลายหน่อที่แทงขึ้นมาได้ง่ายนะครับ แต่ผมไม่มีแล้วก็ไม่มีเวลานะครับ ผมก็เลย จะใช้กระถางนะครับในการบ่ม โอเค เดี๋ยวจะทำให้ดูสักกันเนาะ อันนี้ลองพื้นไปแล้วนะครับ แล้วก็ จะเอา แกลบดำใส่ พวกเพาะต้นกล้าอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้เป็นวัสดุยอดฮิตเลยนะครับ แกลบดำนะครับ หรือถ้าใครรวยก็จะใช้พีทมอสก็ได้นะครับ <laughs> แกลบดำถูกกว่าเยอะนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าเราได้หน่อกล้วยที่ผ่ามาแล้วเราก็ จะเอาไว้แล้วก็ สุ่มลงไปนะครับ เดี๋ยวไปผ่าหน่อกล้วยกันนะครับ